กำลังพระเคราะห์ 35 พลังแห่งคุณและโทษ เลข 35 อิทธิพลดาวราหู ระวังดูเรื่องถูกหลอกเชื่อคนง่าย ผู้ใหญ่ให้คุณและโทษมีมากมาย กลอุบายดาบสองคมข่มใจจริง แม้เลขนี้จะไม่ดีเท่าใดนัก แต่ก็จักทำอะไรได้คล่องยิ่ง ตัดสินใจเด็ดขาดไม่พลาดพิง ทำทุกสิ่งแคล่วคล่องและว่องไว มีมนุษยสัมพันธ์ดียิ่งนัก มีคนรักมากมายช่างสดใส นับเป็นสิ่งที่ดีสมดังใจ แต่ต้องให้ระวังเรื่องไว้ใจคน ดวงชะตาว่าก้าวไกลได้สำเร็จ ด้วยเพราะเหตุคนเกื้อกูลเกิดพูนผล แต่จุดเสียอยู่ตรงที่ไว้ใจคน จำนำตนให้ผิดพลาดอย่างง่ายดาย กำลังพระเคราะห์ได้เลข 35 เป็นเลขที่ไม่น่าไว้วางใจนัก ต้องระมัดระวังอันตรายเกี่ยวกับผู้ใหญ่ผู้ปกครอง ส่วนใหญ่มักจะกำพร้า อาศัยผู้ใหญ่เป็นเครื่องเชิดชูความเป็นอยู่ของตัวเอง ชีวิตในวัยเด็กต้องพลัดพรากจากครอบครัว ต้องไปอาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย ลุงป้านาอา หรือบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ญาติ เลข 35 บวกกันได้เลข 8 ดาวราหู ถึงแม้จะเป็นเลขที่ไม่น่าไว้วางใจนัก แต่ก็ให้คุณในด้านเป็นคนกระฉับกระเฉง คล่องงานรอบตัว มีพรสวรรค์เข้ากับคนได้ทุกระดับชั้น ชีวิตในบั้นปลายจะประสบความสำเร็จดี จะมีผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ค้ำชู แต่ต้องระวังการหลงผิด มักหูเบาเชื่อใจคนง่าย จะมีคนชั่วร้ายเข้ามาสู่ชีวิต มาเป็นวิถีชีวิตไปในทางที่เสื่อม อย่าคบหากับบุคคลที่ไม่น่าไว้วางใจ จะพาชีวิตสู่ความหายนะได้ เนื่องจากเลข 35 บวกกันได้เลข 8 ดาวราหู